ครับผู้ชม Channel The View ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ The View อีกแล้วใน การ cast เกมโทรศัพท์นะครับการแนะนำเกมโทรศัพท์ไปดูสำหรับวันนี้เป็นเกม My Cruise นะครับเป็นเกมบริหารเรือสำราญนะครับ ก็เปิดเข้ามาแล้วสำหรับ My Cruise นะครับ หน้าตาตัวเกมก็จะเป็น เกมน่ารักน่ารักครับมินิเริ่มมาอันนี้ก็คือเขาก็จะเหมือนทุกๆ ครั้งนะเหมือนทุกๆเกมแนวบริหารก็จะมีการเก็บ offline income ซึ่งเราจะสามารถเลือกรางวัลคูณ 2 หรือปกติก็ได้ ผมเลือกเคลมแบบปกติแล้วกัน ได้ 36K ก็ เอาไปตอนนี้มีเงินอยู่ 73K สำหรับเกมนี้นะครับ เราก็จะมีเรืออย่างเงี้ย ซึ่งในเรือเนี้ยเราจะสามารถเลือกชั้นหนึ่งได้ เริ่มมาเราจะเริ่มที่ชั้นหนึ่งก่อน ทุกคนตอนเริ่มเล่นแต่ยังไม่มีอะไรเยอะอย่างนี้หรอก นะ เราก็ต้องค่อยๆสร้างแล้วก็อัพพนักงานเพิ่มๆไปก็จะมีแบบ อัพร้านอัพอะไรมาพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็มีชั้นสองชั้นสองนี่ผมเพิ่งเปิดเต็มนะแต่ตอนนี้กำลังจะเปิดชั้นสามแล้ว รออีกแป๊บเดียวครับจะเวล32แล้วรอแป๊บเดียว แล้วก็ชั้นใต้ดินนะชั้นใต้ดินก็จะเป็นห้องเครื่องยนต์ทั้งหลายเลย นะครับ ก็เล่นประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าก็จะมีลูกค้าบางส่วนที่อยู่บนเรือผมนะผมก็จะสามารถเก็บเงินจากร้านค้าต่างๆได้ นะครับซึ่งร้านค้าต่างๆเนี่ยถ้าใครเริ่มเล่นจะยังมีไม่เยอะนะอย่างที่บอกเราก็ต้องค่อยๆขยายค่อยๆสร้างเนี่ยเราสามารถอัปเกรดพนักงานได้ นะครับ เพื่อให้เก็บเงินได้เร็วขึ้นทำเงินได้เยอะขึ้นนะครับ มีอ่ะ เนี่ยเก็บเงินของแต่ละห้องนะครับ เพื่อทำเงิน ให้กับเรานะครับ ให้กับเรือของเรานะครับ ก็จะมีแขกเช่าห้องเยอะแยะไปหมดเลยนะซึ่งเงินเนี่ยก็จะมีทั้งสองชั้นด้วยนะผมมีชั้นสองด้วยเนี่ยขอเก็บก่อน เก็บเงินให้หมดเลย เก็บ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  ร่ำรวยเงินทองเลยบอกเลย ตอนนี้นะครับ เก็บละ นี่ คราวนี้ เงินเนี่ยเขาจะค่อยๆมาแต่ยังมาไม่เยอะมากเพราะทุกคนดูนะดูทางซ้ายมือทางซ้ายมือของผมเนี่ยผมจะเอาลูกนี้ไปชี้ดู เห็นไหมมีสมาชิกอยู่บนเรือให้ 26 เต็ม 99 คนนะครับ ซึ่งวิธีการก็คือเราก็ต้องไปกด set sail นะครับ ดูตรงปุ่มขวามือนะครับ กด set sail เลือกสถานที่ที่เราจะไปครับก็จะเลือกที่ไหนดีในที่นี้ผมปลดล็อกสถานที่หมดแล้ว ผมจะเดินทางไปตอนนี้ผมมีแก๊สเยอะเนาะเต็มที่ ผมจะเดินทางไปเมลเบิร์น นะไปเมลเบิร์นไกลมากไปที่ออสเตรเลีย เราก็จะต้อง เลือกผู้โดยสารมาขึ้นเรือเรานะครับ ก็กด ordinary ไป เราสามารถเลือกผู้โดยสารพิเศษได้นะครับ โดยการกดดูโฆษณาปุ่มทางกลาง หรือใช้เพชรก็ได้นะ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะกด confirm ธรรมดา เอาผู้โดยสารธรรมดา พอผู้โดยสารขึ้นเรือปุ๊บกด confirm นะครับ ก็จะมีแอนิเมชันฉายให้เราก็จะมีกองแก๊งผู้โดยสารนะครับขึ้นบนเรือ เรียบร้อย แล้วก็เรือเอาบันไดขึ้น เตรียมตัวปรับออกเดินทาง จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ เห็นไหมเรือคนเต็มเลยจากเมื่อกี้ตอนแรกไม่ค่อยมีคนตอนนี้คนมากันเต็มเรือไปหมดเลย เนี่ยเราก็สามารถอัปเดตพนักงานอัปเดตร้านค้าเพื่อ ก็เพิ่มนี้ให้กับเราได้ เพื่อเพิ่มตังค์ให้กับเราเพื่อให้เงินมันไวขึ้นเนาะแล้วทีนี้เขาจะมีภารกิจให้ดูมุมซ้ายล่างนะครับ มุมซ้ายล่างก็ภารกิจก็จะมีให้อัปเกรดอย่างอันเนี้ยอัปเกรดห้องนอนแล้วก็กดอัปเกรดเลยใช้เงิน 56K ปุ๊บก็จะมีคนงานก่อสร้าง มาอัปเกรดให้ก็ประมาณ 1 นาทีนะครับสำหรับตรงนี้จะเป็นการเพิ่มพนักงาน Lobby Manager น่าจะช่วยเก็บตังค์ค่าเช่าห้องเนี่ยแหละ แต่ว่าผมก็ไม่เอาอะเนาะเพราะว่าอนาคตเราอาจจะต้องซื้อก็ไม่อยากใช้ขี้เกียจใช้เนี่ยเราสามารถเร่งเวลาเดินเรือได้ด้วยนะครับตรงปุ่มขวาล่างนะครับ accelerate นะฮะเร่งการเดินเรือตอนนี้ผมก็เก็บเงินไปก่อนนะครับระหว่างนี้เราก็เก็บเงินไปชิวๆไป พอเล่นไปสักพักนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีเหตุการณ์มาให้นะครับเขาจะมีเหตุการณ์โผล่ขึ้นมาเป็นช่วงนี่พูดยังไม่ทันได้คำเลยมีเหตุการณ์และมีปุ่มไลค์ก็คือเขาจะรีวิวเราเรากดเคลมไปแค่นั้นแหละ เราก็ได้เงินมาเพิ่ม 6K นะครับ ก็รีวิวมาแล้วมีรีวิวเพิ่มตรงเพิ่มเติมให้สบายๆตอนนี้ก็เก็บเงินไปก่อนนะครับ เก็บเงินไปก่อนนี่มีกิจกรรมมาให้ มีกล่องลอยมากลางท้องทะเลจะเอาเลยไหมหรือจะดูวิดีโอเพื่อได้คูณ5ผมก็กดเอาเลยแล้วกัน ก็ได้เงินนะฮะ 14K นี่ก็จะมีแอนิเมชันให้ดูมีปลาโลมากระโดดด้วยภารกิจผมเสร็จแล้ว เมื่อกี้ที่สร้างห้องก็กด receive reward ก็ได้เงินนะได้ค่าประสบการณ์ พอได้ค่าประสบการณ์ก็จะมาอัพเวลนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเวลผมอัพขึ้นมาแล้ว นี่ปลดล็อกฟลอร์ที่ 3 แล้วชั้น3นะเราก็มาดูชั้น3ซิว่าชั้น3มีอะไรบ้าง โอ้โห ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลย เราก็ต้องค่อยๆเริ่มสร้างอย่างเงี้ยแหละครับเนี่ย ก็อาจจะเริ่มสร้างอันนี้ก่อน สร้างอะไรเนี่ย Western Restaurant นะครับ ร้านอาหารแถบตะวันตก ซึ่งใช้เงิน 200 33K ตอนนี้ยังเงินไม่มีผมก็ไปทำอย่างอื่นก่อน อาจจะทำ quest อย่างอื่นนี่เขามีให้อัปเกรดบุฟเฟ่ซึ่งโชคดีว่าผมได้อัปเกรดล่วงหน้าไปแล้ว อัปเกรดบุฟเฟ่แคชเชียร์มีอะไรอีกไปอัปเกรดสร้าง Western Restaurant รอ 8 นาที อัปเกรดบาร์เป็นเวล6ก็ แล้วแต่เราจะเลือกทำอะไรนะครับเนี่ยเกมนี้มีเช็คอินรายวันให้ด้วย มีปั่น spin วงล้อได้ด้วย และเขาไม่มีบังคับโฆษณานะ ความเจ๋งของเกมนี้คือมันไม่มีบังคับโฆษณา คือเราเล่นไปเนี่ย ถ้าเราอยากดูโฆษณาเราก็กดดู แต่ถ้าเราไม่อยากดูเราก็ไม่กดดู แต่ว่าถ้าเรากดดูเนี่ยมันก็จะได้อะไรดีขึ้นก็เป็นธรรมดานะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ย treasure chest คือหีบสมบัติ พอกดปุ๊บ มีหีบสมบัติ เราก็หาหีบสมบัติที่อยู่ตรงไหนนี่หีบสมบัติอยู่ตรงนี้ พอจะกดเปิดกล่องก็ต้องใช้ดูวิดีโอ ซึ่งผมก็ไม่ดูว่าไม่เคยดูเลย เลยไม่รู้เป็นไงนะอาศัยแค่เก็บตังค์ธรรมดานี่ก็รวยแล้วครับ รวยมากแล้วเนี่ยเก็บตังค์แค่นี้เดี๋ยวเราจะรวมเงินเนาะเมื่อกี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ใช้เงิน 233K ก็เก็บไปก่อนเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้เงินนะครับ เนี่ย เก็บไปเรื่อย เดี๋ยวก็จะมีภารกิจเสริมมาให้ดูนะครับ เนี่ยบางทีมันก็จะมีภารกิจให้เราหาของหาของก็จะได้ตังค์เนาะหรือว่าไปเที่ยวสถานที่สำคัญ นี่มาแล้วกล่องมาอีกแล้วได้เพชรฟรีเนี่ย กดแค่นี้ได้ฟรีละ2อันเขาแจกของเยอะมาก ซึ่งเราจะ ถ้าเราต้องการเพชรมากๆผมบางทีผมก็เลือกดูโฆษณา แต่ว่าวันนี้ผมแค่ได้ดูขี้เกียจนะขี้เกียจไปตัดออกเสียเวลา <laughs> อ่ะ เก็บตังค์ไปก่อนระหว่างรอนะครับรอให้มีกิจกรรมแปลกๆเนี่ยผมจะพามาให้ดู ในร้านค้าอย่างเงี้ยเราสามารถอัปเดตพนักงานได้เนาะอันนี้บอกไปแล้ว แล้วเราสามารถกดปุ่ม DIY ขวาล่างได้ เพื่อ เลือกแต่งโต๊ะทั้งหลายแหล่นะครับแต่งโต๊ะ ซึ่งเราจะใช้เพชรซื้อก็ได้ หรือดูโฆษณาเอาก็ได้นะครับ แต่งโต๊ะ แต่งตู้แต่งอะไรพวกนี้นะถ้าใครชอบแต่งก็แต่งไปนะครับเนี่ยแต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้แต่งอะไรอะแบบนี้มันก็สวยอยู่แล้วอะแต่มีอันนึงที่ผมแต่งนี่ของชั้น2นี่ร้านเกมตรงนี้นะครับ คือถ้าเป็นแบบ original จริงๆมันจะเป็นแบบนี้นี่เป็นแบบนี้ นะผมก็เลือกดูโฆษณาเอาแบบนี้มาแล้วก็พื้นจริงๆมันจะเป็นแบบนี้ ผมก็เลือกเอาพื้นแบบนี้มาเพราะมันสวยดีนะครับ ก็ เนี่ย ระหว่างนี้ก็เราก็รอเก็บเงินไปเก็บเงินไปเรื่อยๆนะไม่ต้องอะไรมาก ใช้ชีวิตชิวๆนะครับ ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป เนี่ย รอเนี่ยพอรอถึงเวลาปุ๊บเขาก็จะจ่ายเงิน มีคนรีวิวอีกแล้วรีวิวก็ได้เงินเนี่ยเก็บอย่างที่บอกมีอะไรให้ทำเยอะมากนะครับ ระหว่างรอ ตอนนี้เราก็ต้องรอไปให้ถึงประมาณ11นาทีนะครับ พอรอไป11นาทีแล้วก็ เราก็จะอะไรนะ เดี๋ยวมันก็จะสิ้นสุดการเดินทางเนาะซึ่งระหว่างรอเราก็ค่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราได้เงินเรื่อยๆนะคนนู้นก็ใช้บริการร้านค้าเดี๋ยวนี่ มีอะไร นี่มีแต้มอะไรถึง growth fund นะครับ อะไรเนี้ย อ๋อพอเวลไปถึงจุดหนึ่งเขาก็จะให้ของแจกของฟรีนะฮะถ้าเราจะจ่ายตังค์เพิ่มมันก็จะได้เพิ่มอีก อย่างที่บอกนะครับ เกมนี้มันจะมีนี่ มีมุมซ้ายนะครับ หาของอย่างนี้บอกให้ finding an item หากระเป๋าที่หายเขาบอกเลยตำแหน่งอยู่ที่ชั้น1มีเวลา60นาที เราก็ต้องหาเลย ซึ่งของเนี่ยปกติมันจะไม่อยู่ตามห้องหรอกนะมันจะอยู่ข้างนอกเราก็ต้องหา นะครับ ถ้าบางทีใครตาดีอาจจะเห็นแล้วแต่ผมไม่เห็นผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันเนาะบางทีตามองยากเหลือเกินว่ะ เดี๋ยวผมหากันกระเป๋าสตางค์มันจะเหมือนในรูปเลยนะเหมือนเป๊ะเลย บางทีผมไม่รู้อยู่ตรงไหนผมก็ติ๊กติ๊กมั่วแต่โอ้อยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่ชั้น1แน่ป่ะวะเฮ้ย เดี๋ยวผมเอานี่ก่อนเคมเงินตรงนี้ เคมเรตติ้งแป๊บ เดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ เอา ใช่ป่ะ นี่ไงโอ้โหอยู่ใกล้เลย อีข้อความบังเนี่ยเราก็สามารถเอาได้ว่าจะเอาคูณ10เท่าหรือว่าเอาแค่ 6.87 นะก็ผมก็เอาแค่ธรรมดาพอ ตอนนี้เงินพอแล้วนะครับเงินพอแล้ว 239K แล้วกดสร้างเลยแล้วกันบิวเลยนี่8นาทีนะครับใช้คนสร้าง1คนแล้วเขาก็จะมาสร้างซึ่งเราสามารถเร่งเวลาได้นะโดยใช้เพชรแต่เขาไม่มีโฆษณาให้ดูในการเร่งเวลาก็เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็ไม่ต้องห่วง นะเดี๋ยวผมจะตัดต่อให้เลยให้มันปุ๊บเสร็จอีกทีนึงเสร็จเลยแล้วกัน ใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้ใกล้แล้ว นะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยร้านอาหารโอ้โหนี่คือร้านอาหาร <laughs> มีปลาให้ดูด้วยนะฮะเนี่ยเราก็จะต้องจ้างพนักงานโอ้โหพนักงาน 221K 202K ตาย 201K ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่สมมติตีเป็นดอลลาร์เนาะ กลมๆเท่าไหร่200คูณ30เข้าไปเนาะ200เท่าไหร่อะ 2,000 2,000คูณ3คูณ3เท่าไหร่วะ3 2 6 6,000 6,000K โอ้โห ถ้าก็เท่าไหร่เนี่ย600,000ตายจ้างพนักงานโอ้ยไปหากล้องก่อน นี่ ไหนว่ากล้อง นี่ ปุ๊บ เรียบร้อย 66.4K เราไปดูที่คนไปเข้าบริการไหมเนี่ยถ้าตอนแรกถ้าเรายังไม่มีพนักงานเนี่ยทุกคนเราก็ต้องรับออเดอร์เองอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะสนุกนะก็ไม่เป็นไรเนี่ยเราก็ต้องทำอาหารเองด้วยทำทุกอย่างครับ แหมจะกินหรูหราเราก็ต้องทำอาหารให้กินแล้วก็ต้องทำเองเสิร์ฟเองนักเลงพอครับ มาเลย คิดเงินเองด้วยทำเสิร์ฟทำเสิร์ฟ ผมไม่ไหวแล้วต้องจ้างพนักงานแล้วอันไหนถูกสุดเอาไว้นั่นก่อน 221K 202K 201K เอา 201 ก่อนอย่างน้อยมีเชฟให้เรา นะอย่างน้อยเราก็ อย่างน้อยไม่ต้องกดทำอาหารเอง พอใจละ เดี๋ยวอันต่อไปต้องเอา waiter ดีกว่านะเอาพนักงานเสิร์ฟเนี่ยพนักงานเสิร์ฟก็ได้มาช่วยนี้ได้ เนี่ย โอเคเดี๋ยวไปเก็บเงินเจ้าอื่นก่อน นั้นปล่อยไปยืนรอไป ระหว่างรอเก็บไปเรื่อยๆค่อยๆเก็บเงินนะตอนนี้เมื่อกี้ทำภารกิจเสร็จเลยเรียบร้อยได้มี 6K นะครับตอนนี้อะไรเนี่ย อัปเกรดห้องให้เศรษฐีดูไบกัน <laughs> เก็บเงินไป ห้องเนี่ยเราก็สามารถแต่งได้ทุกคนเนี่ยสามารถ DIY โอ้โหแล้วดูพื้นที่ DIY โคตรเยอะผมยังไม่ทำอะไม่มีเวลาขี้เกียจดูโฆษณาแบบนี้ยังอยู่ได้คือเท่าที่เห็นก็คือแค่เรา DIY ไปเราเปลี่ยนอะไรไปมันก็ได้เงินเท่าๆเดิมนะครับตอนนี้เดี๋ยว เหลือแค่1นาทีโอ้ยงานเสร็จละ เรียบร้อยนะครับให้เก็บเงินผ่านอันนี้ให้ได้ผ่านแคชเชียร์ให้ได้เท่านู้นเท่านี้ สร้างจ้างเชฟมาเรียบร้อย เหลืออะไรให้อัปเกรดไปเลเวล4 1 2 3 4เรียบร้อย อัปเกรดมันใช้ใบอัปเกรดนะไม่เกี่ยวกัน ชึบ คิดเงิน คนกินก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับชั้นเนี้ยเหมือนเพิ่งเห็นว่าชั้นใต้ดินมันเพิ่ม area มาด้วยเนี่ย แหมกดซูมออกก่อนบางทีมันจะมีเขาขอให้เราพาไปสถานที่ท่องเที่ยวเจ๋งๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเราก็จะได้ไปทำภารกิจถ่ายภาพเพิ่มเติมเนาะ อันนี้อะไรอัปเกรดห้องให้เศรษฐีดูไบเสร็จแล้วได้มาอีก 6K ให้จ้างแคชเชียร์ 202K เดี๋ยวผมจ้างแน่ๆละเฮ้ยแล้วต้องจ้างเด็กเสิร์ฟเลยเด็กเสิร์ฟงานมันเยอะอะ โอ้ยอันนี้ได้ 11K เงินดีมาก อ่ะอีก40กว่าวิแล้วทุกคนใกล้แล้ว อ๋อนี่ร้านบุฟเฟ่ต์ยิ่งใหญ่ของเราเฮ้ยมีตัวอะไร <laughs> ซิดลอดมากินข้าว ชั้น2ได้เงินดีกว่าชั้น1นะครับแต่ชั้น1มันก็จะยังว่ามันก็จะ popular กว่านะคนก็จะเข้าออกเข้าออกบ่อยกว่า โอ้โหเดี๋ยวรอนี้น่าจะได้ไม่อีกหลาย K ตอนนี้จะได้ยินเสียงเวลาด้วยนะครับเสียงเวลาก็คือแบบมันใกล้ละ ใกล้จะเทียบชายฝั่งแล้ว เก็บเงินให้หมดก่อน นี่ โอ้โหเงินมาจบการเดินทางเรียบร้อยก็ลูกค้าก็จะลงเรือนะครับนี่แล้วเขาก็จะคำนวณเงินให้เราว่าเราทำเงินได้เท่าไหร่นะครับก็จะ confirm ให้ได้ 54K เราสามารถเอาเงินนี้ก็ได้นะครับโดยการแบบเสียเพชรแลกเพชรไป80อันแลกกับ500กว่า ผมยอมแลกแล้วกันเงินมันเยอะดีนะ เอาแล้วกันเอาเอ้ยยังไม่เอาดีกว่ารอบนี้ยังไม่เอาดีกว่า ไม่เอาไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ได้แล้วจะเอาไปจ้างพนักงานตอนแรกอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยพอมีแก๊สใหม่แล้วก็กดออกเดินทางใหม่ตอนนี้เดี๋ยวขอจ้างพนักงานเพิ่มก่อน ไอ้นั่นอยู่ไหนเด็กเสิร์ฟ 221K ตายดีกว่าอ่ะก็เดี๋ยวผมค่อยมาว่าไงมาว่ากันต่อทีหลังนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับก็แนะนำเนาะเล่นสนุกค่อนข้างใช้ได้นะครับเล่นเพลินดีค่าเวลาเพลินดีทำนู่นทำนี่มันมีอะไรให้ทำเยอะนะมีอะไรให้ทำเยอะแล้วก็แบบว่ามันไม่มีโฆษณาที่แบบบังคับดูอะชอบตรงนี้นี่แหละคือโฆษณาที่มีเป็นโฆษณาที่แบบเราเลือกที่จะดูด้วยความสมัครใจเองอะเนาะก็ แนะนำนะครับไปลองหามาเล่นกันได้โอ้อันนี้จอดที่เมลเบิร์นแหมมีสัญลักษณ์เมืองด้วยโอ้จะให้เรา set sail เลยเหรอยังดีกว่า นะครับก็นั่นแหละก็ลองไปโหลดมาเล่นดูกันนะครับเดี๋ยวผมโพสต์ให้ ดูในใต้คลิปนะครับก็จะมีลิงก์ ให้ไปดาวน์โหลดได้นะครับก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันนะเล่นได้ยังไงก็มีอะไรมาถามก็คอมเมนต์ถามได้นะครับแต่ถ้าผมเลิกเล่นเกมนี้ไปแล้วก็อาจจะไม่ตอบนะครับมันหลายคลิปที่คนมาคอมเมนต์ถามผมก็ไม่ได้ตอบนะผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่ค่อนข้างหยาบคาย <laughs> เพราะจริงๆกูไม่เล่นแล้วกูก็ไม่กล้าบอกเขาไงเพราะว่าเขายังมาดูคลิปเราอยู่อ่ะจ้างเด็กเสิร์ฟแล้วโอเคครับสำหรับวันนี้เดอะวิวขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับ